นี้มีลูกค้าใครเขาอยากซื้อลูกคอลเลกชันนี้มากไหมคะ อันนี้นะคะคือคอลเลกชันของการลดหน้าสิวรอยกระแบบนี้ ก็ใช้นี้ได้เลยค่ะนี่ แล้วมันก็จะแบบนี่กรีดลงตรงหน้านี้ได้เลยค่ะ
ไอ้มอยจูไลเซอร์
ตรงที่มันมีรอยกระๆตรงเฉพาะตรงแก้มนะคะ เฉพาะตรงแก้มอย่างเดียว ซื้อ1แถม1เลยนะคะ ใครอยากเม้นมาเลยนะคะ นี่ทาแล้วจะนั่นเดินใสอย่างนี้เลย แล้วส่วนคอลเลกชันอันนี้กับอันนี้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนละรุ่น อันนี้คือรุ่นก้าวไกลฝ้านะคะ ฝ้าใครไม่ดีหรือไม่สวยนะคะ ก็ใช้อันนี้ได้เลย เพื่อทำให้หน้าเราสดใสได้ค่ะ
รอยดำรอยแดง
แล้วก็ส่วนนี้นะคะคือช่วยทำให้หน้าของเราสดชื่นและจะแจ่มใสได้เลยนะคะ
ช่วยลดรอยดำรอยแดง
เลยแล้ว ช่วยลดรอยดำตรงฝ่ายหน้าได้เลยนะคะ
รอยแดงด้วย
รอยแดงด้วยนะคะ มา และส่วนขวดใหญ่อันนี้เนี่ย มันคือเป็นคอลเลกชันแป้งเนี่ยค่ะ
ทาใต้ตา
เป็นแบบนี้ นี่ อันนี้นะคะเขาไว้ทาตรงนี้นะ อันนี้เขาให้ใช้ไว้ทาตรง รอย
รอยดำ
ดำ รอยดำตรงใต้ตานะคะ เวลาใครนอนดึกเนี่ย ก็จะตาครึ้มใช่ไหมคะ ทานี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะ สดใสแน่นอน แล้วก็หายแน่ค่ะ แล้วก็คอลเลกชันอันส่วนที่เหลืออีก3กล่องแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือ อีก4กล่องไอ้พวกนี้เป็นคอลเลกชันเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกันเลย แต่มันคนละกระบอก นี่ ส่ง1ส่ง3แถม1ค่ะ มา ได้เป็น4รอบเลยเนาะ แล้วต่อไปอันใหญ่สุดนี้ขวดนี้นะคะ ช่วยลดของปากนะคะ
ไม่
แล้วก็อันนี้นะคอลเลกชันอันนี้นะคะเอาขออภัยค่ะ
กันแดดราชิ
อันนี้คือกันแดดราชินะคะ ช่วยทำให้
เล็ก
ตรงแก้มหรือตรงหน้าเราเนี่ยสดชื่นหรือว่าไม่มีรอยสิวก็ได้ค่ะ
ทาผิวก็ได้นะ
ทาตรงแขนก็ได้นะคะ นี่
ทาขาก็ได้
อ่ะเดี๋ยวทาขาก็ได้นะ นี่เวลาจะทาก็จะเป็นอย่างนี้
ใช้แค่หยดเดียว
ใช้แค่หยดเดียวนะคะ ใช้แค่ประมาณ ใช้แค่ประมาณแบบ
หยดเดียว
หยดเดียวนะคะ มันก็จะสะอาดเอง นี่ ใครอยากลองใช้คอลเลกชันบ้างนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ใครอยากลองใช้คอลเลกชันของเรานะคะ เม้นมาได้เลยนะคะ
กันแดดราชิขวดเล็ก
ส่วน สองอันนี้นะคะ คือกันเล็กก็คือกันแดดราชิ ช่วยทำ
ขวดเล็ก ขวดกลางกับขวดเล็ก
ขวดเล็ก ขวดกลางกับขวดเล็กนะคะ ช่วยทำให้หน้าของเราชื่นแจ่มใสได้เลยค่ะ โอเค ส่วนขวดสีฟ้านะคะ อันนี้มันคือเป็นที่ทาผมนั่นแหละ เอาไม่ใช่สิมัน
ที่บำรุงผม
ที่บำรุงผมให้ผมเราจัดอยู่ทรงแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวใช้ดูค่ะ อันนี้นะคะให้หยดประมาณ5หยดนะคะ นี่1 2 3 4 5แล้วก็แบบแบนๆใคร 4-5 ครั้งนะคะ
ใครผมยาวก็ห้า ใครผมสั้นก็สอง
ใครผมที่ไม่อยู่ลงทรงก็จะได้ทาแบบผมแบบดูสง่าใสอย่างนี้ได้เลยนะคะ โอเค ค่ะ และส่วนขวดสีแดงอันนี้นะคะ ก็คือเป็นที่ทาตาเหมือนเดิมเนาะ เป็นที่ทาตาแบบขวดไซส์มินิเล็กค่ะ นี่ เห็นไหมคะหน้ากระสันใสเลย แก้สิวด้วยนะคะ โอเค ก็ ต่อไปเป็นขวดสีนี้นะคะ เป็นกระแดงราชิแบบกันแสงได้ เวลาเราออกไปตรงที่มันมี
กันแดดราชิ กันฝน
กันฝนกันแดดได้ค่ะ กันได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ฮะคุณน้องพี่เวลา อ๋อ คือต้องดูใช่ไหมคะว่ากันแดดราชินี่มันทำอะไร อันนี้นะคะ ไว้ทาหน้านะคะ อย่าไปทาตัวนะคะ ถ้าทาตัวสิวต้นตัวนะคะ จะมีผื่นแล้วก็เยอะเลยนะคะ นี่ บีบมามันก็จะได้อย่างนี้เลย นี่ พอทาแล้วนะคะ กันแดดได้ดีเลยค่ะกันแดดได้
หน้าชุ่มชื้น
45% เลยนะคะ ขอจบก่อนนะคะ ใครอยากได้อันไหนบอกเม้นมาเลยนะคะ ฮะ คุณถูกมิดา จะเอาอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ไว้ใช้ตรงแขนนะ อย่าใช้ตรงหน้านะ อันนี้ใช้ตรงแขนนะคะ นี่ นี่เขาใช้ตรงแขนนะคะคุณถุยนา
นำจู
ไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะคะนี่เขาเรียกว่าน้ำจูนนะคะ
นำจู มันชื่อว่านำจู นำจู
เป็นน้ำจูนผิวกระสางใสนะคะ อย่าไปทาหน้านะ เพราะถ้าทาหน้าเมื่อไหร่อ่ะ สิวจะขึ้นค่ะ โอเค มีอันไหนคำถามอะไรอีกไหมคะ จะปิดไลฟ์แล้วนะ อ๋อ คุณอองฟองนิดา จะเอาขวดนั้นกี่บาทคะ ขวดไหนคะ ขวดสีชมพูเหรอคะ อ๋อ ขวดสีชมพูนี้ราคาประมาณ79 บาทค่ะ อยากซื้อตรงเพจหน้าไลฟ์ก็มีนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ
2025
อยากให้ดูวิธีการทำไหม อ๋อ อยากรู้ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้นะคะ เอาไว้ทาตรง หน้านะคะ
เก็บลายผม
เก็บละ อันนี้เขาไว้ทาตรงใต้ตานะคะ นี่ ทาใต้ตานะคะ อย่าทาจนเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิวจะขึ้น ใครอยากซื้ออะไรในคอลเลกชันอะไรบ้าง มันเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้มีอีกซองนึง แต่อันนี้มันเป็นกันฝนค่ะ ส่วนอันนี้คือกันแดดนะคะ โอเค มีข้อสงสัยอะไรมาทักลงไปในไลน์นั้นได้เลยนะคะ อ๋อ ยังไม่ได้วิวนี้ อันนี้นะคะคือเป็นครีม ครีมทาผิวนะ มันชื่อว่าอะโลมันชื่อว่าสกอต อันนี้อ่ะช่วยทำให้หน้าของเรานะคะ
สกอต
สดชื่น หรือไม่มีฝ้า นี่ทาตรงแก้มอย่างนี้เลย นี่ค่ะ มันจะซ่าตรงนี้เลยนะ อ่ะจะปิดขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ พอดีเรามีคอลเลกชันตัวใหม่มาพิเศษแบบสุดๆเลยค่ะ ใครอยากรู้นะคะ ดูใต้รายละเอียด IXG ไฟไวไฟได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอปิดไลฟ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ